มาเป็นตัวแทนของคลินิกค่ะมารับรางวัลก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้รางวัลที่เท่าไหร่
อืม
เออ
เพราะว่า product เขาก็ใช้ดีจริง แล้วแกก็ใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานรวมแบบว่าผลิตภัณฑ์ beauty item ที่ควรค่าแก่การมีแล้วกัน
อะฮะอย่างอย่างการจัดงานแบบประกวดเอ๊ยประกาศรางวัลแบบเนี้ยเรียกว่าจะแบบการแข่งขันวงการความ
เออ
ความงาม
งามยังไงบ้าง
ค่ะ เข้มข้นทุกวงการค่ะ แล้วก็เราก็ชื่นชอบในทุกวงการเนอะแล้วนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ก็รอคอยในหลาย ๆ ปีอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะรู้ว่า Product ตัวไหนที่จะแบบที่จะได้ที่จะมา win ติดหนึ่งในสามนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วทุกคนควรจะมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาลองมาให้แล้วว่าตัวไหนดีสุดตัวไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปติดตามกันได้ ก็ตามแต่สภาพผิวของแต่ละคน แล้วก็ตามแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยว่าไลฟ์สไตล์เป็นยังไงลักษณะผิวเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกกันได้สาย beauty ก็สมควรค่ะสมควรดูห้ามพลาด
อะฮะ อะฮะ
นี่คือสวมวิญญาณ
เออ
beauty influencer แล้วนะ
เออ
อือฮึ
ใช่ค่ะใช่
เออ
เออ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆเกรซว่านะ
อะฮะ
เรื่องความเป็น beauty influencer เนี่ย มันมาพร้อมกับทันทีที่เราแบบ ก้าวเข้ามาในวงการอ่ะมันก็คือต้องทันทีเลยแหละอืมใช่
อา อะฮะ อย่างอย่างในฐานะอะด้านผู้บริโภคบ้างของเราเรา
ค่ะ
เออ
เป็นการเลือกใช้แบบผลิตภัณฑ์ครีมอะไรยังไงบ้างในการดูแลตัวเอง
คือเกรซว่านะ คือเดี๋ยวนี้ครีมมันค่อนข้างวิวัฒนาการเทคโนโลยีมันค่อนข้างไปไกลเนอะ
อืม
มันก็จะดีถ้าสมมติว่าเราเราเลือกให้เหมาะกับผิวเรา แต่ว่าตัวเองเป็นคนผิวค่อนข้างแพ้ง่าย
อืม
ก็จะค่อนข้างที่จะเลือกนิดนึง อาจจะไม่ได้กล้าที่จะลองทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวไหนดีเราก็จะแบบเออเก็บไว้ แต่ตัวไหนที่เราอยากจะลองเราต้องดูก่อน
อะฮะ
คือเกรซว่ามันต้องมีการแบบพลิกหลังกล่องดูดูแบบฉลากดูขวดูขวดก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่
ว่าเออมันแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับเราไหมมันมีคือถ้าแพ้ตัวไหนเราต้องจำให้ได้ว่าเราแพ้ตัวนั้นแล้วอย่าแล้วอย่าเผลอไปใช้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอย่างมี item ตัวไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยความเป็นผู้หญิงมันขาดไม่ได้เลยเรื่องความสวยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เกรซว่าเหรอคงเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นนะ
อา
คือเกรซว่ารากฐานของความสวยงามของผิวเลยคือความชุ่มชื้น
อะฮะ
คือถ้าขาวแต่ไม่มีความชุ่มชื้นอ่ะ สุดท้ายคุณก็จะผิวไม่แข็งแรงอยู่ดี
อืม
ใช่ใช่
ก็คือพวกเรื่องของ skincare สำคัญเหมือนกัน
ใช่ใช่ ก่อน
อืมอาอยากให้ฝาก แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลในวันนี้หน่อย
ก็แสดงความยินดีนะคะกับทุกคนนะคะที่ได้รับรางวัลก็ก็ดีใจก็อยากให้ทุกคนทำ Product ดีๆ อย่างนี้นะคะ ออกมาให้กับพวกเราได้ติดตามชมกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อะฮะ
ก็รอลุ้นกำลังใจให้ค่ะ ว่าวันนี้แบบว่าแต่ละแบรนด์จะมีแบรนด์ไหนที่แบบ มา win บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอ่าช่วงนี้เรียกว่า เดินสายออนไลน์อย่างเดียวเลยสายทีวีสาย
ใช
เอ่อ
ละคร เราไม่เคยเห็น
อืม
คิดถึงนะแฟนๆคิดถึง
เลยคุณยังไงคะ
เอาจริงป้าก็ยังขอขอบคุณ ที่คุณผู้จัดก็ยังคงติดต่อมา
อะฮะไม่หยุดหย่อนอยู่นะ
ใช่ เน้นติดต่อไม่เน้นติดตาม คือฉันน่ะก็รู้สึกว่า เรามีเป้าของตัวเองค่อนข้างชัดอะ
อืม
เออ
คือเกรซรู้สึกว่าตัวเองตัวเกรซเองอะลุยมาทางนี้แล้ว ก็เลยเลือกที่จะเรียนต่ออีกใบหนึ่งไปเลย
อืม
เพราะเกรซรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเราลงทุนมาแล้วขาหนึ่งอะ
อา อะฮะ
คือมันเหมือนเหยียบไปแล้วครึ่งหนึ่งอะเธอเข้าใจปะฉันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่ามันหมดกับวงการบันเทิงนะ เพียงแต่ว่าเกรซว่าอาจจะยัง ที่แบบว่าเออเราจะกลับไปลุยจริงจังเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ย เพราะเหมือนตัวเองแบบก้าวเข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วอะแล้วมันมี passion เรื่องสุขภาพเรื่องต่อ
อา
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันทุกอย่างมันต้องแลกอะค่ะ อันนี้เกรซจะบอกเลยนะว่าสำหรับทุกคนไม่ใช่แค่เกรซเองนะ คือทุกคนรู้อยู่แล้วอะต่อไป เอ ไอ กำลังจะมาแล้วอะ
อา
ทำยังไงอะจะมีหนึ่งอาชีพได้หรอ ไม่ได้นะ
อา ๆ ๆ ใช่
ไม่ได้เด็ดขาดนะ
อือฮึ
นึกออกปะแล้วก็คือจ้าง
อืม
lay off กันแล้วอะหนาวหนาวร้อนๆบ้างจริงๆถามจริง
ใช่ไง
ถูกปะมันไม่ได้อะคือเราไม่สามารถมีอาชีพเดียวได้อะสองอาจจะยังไม่พอ
อา
ถูกปะเพราะก็เลยรู้สึกว่าเราเลือกในสิ่งที่เราชอบ แล้วเราก็ทำเราเรียนมันไปเรื่อยๆให้มันลึกอะคือเกรซมองว่ามันเป็นความรับผิดชอบ คือเกรซจะยังคงรับงานในวงการบันเทิง
อืม
ยังรับงานยัง make money อยู่ได้ แต่เกรซรู้สึกว่าตัวเองอะต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองจะพูดออกมา คือเกรซต้องรู้จริง
อะฮะ
ไม่ใช่แค่ถาม Chat จี พี ที เหมือนเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้เรียนออกปะมีปัญหาสุขภาพอะไร กูแพ้อะไรกูก็ search เลยทำไมแดง อุ้ยทำไมมีอาการนี้ อุ้ยปวดตรงนี้ตรงนั้น
อา
มันก็ได้ข้อมูลมาแบบที่มันไม่ได้รู้จริงอะ
อา
อืม ประมาณนั้นแหละค่ะ
หรือเพราะว่า เพราะด้านการแสดงเรา success ไปแล้วส่วนหนึ่งด้วยไหม
เออ
อีกมุมหนึ่ง
เกรซไม่ได้มองว่าตัวเองอะ success เรื่องอะไรนะแต่เกรซมองแค่ว่า
อือฮึ
timing ของเกรซตอนเนี้ยเกรซต้องลงทุนเรื่องอะไร แล้วเกรซลงทุนเรื่องอะไรไปแล้ว
อ่า
สิ่งที่มีค่าที่สุดคือเวลา คือเกรซอยากให้หลาย ๆ คนนะคะลองเรียนเปิดใจต่อให้เราอายุเยอะแล้วอะหลาย ๆ คนอะแบบพี่ๆสี่สิบห้าสิบอะก็ยังมานั่งเรียนกับฉันเลย เธอคือทุกคนต้องเปิดใจรับใน
อา
skill ใหม่ ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อะฮะ
นึกออกปะเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าบางทีเราอาจจะทำบางอย่างได้ดี เหมือนเกรซก็ไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยว่า ว่าตัวเองจะเรียนต่ออีกได้เธอเข้าใจปะ
อา อะฮะ
อย่างฉันนะฉันเป็นติดเล่นมากนะเว้ย
อะฮะ ใช่
เออ
คืออย่าไปดูถูกตัวเอง
อา
คือต้องลุยคือเกรซรู้สึกว่าเราเราในเมื่อเราลงทุนลงเวลาในสิ่งที่เรารักไปแล้วอะค่ะ ก็อาจจะต้องหยุดงานในวงการบันเทิงไปในแบบของการในรูปแบบของการเล่นละครอะไรที่มันยาวอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่สามารถรับได้แล้วจริง ๆ
อา
ก็คือหมายถึงว่าถาวรหรือว่าแบบยังไม่ใช่ตอน
ไม่ถาวรค่ะ แต่ว่าอาจจะยังนะ
อาจจะยังเออ
อายังนะขอเคลียร์เป็นอย่าง ๆ อยู่นะ <laughs>
<laughs> อาจจะยังนะในในส่วนของละครก็อาจจะยัง แต่ว่าถ้าเป็นแบบละครสั้นๆ
ค่ะ
ไปเป็นแขกรับเชิญสี่ตอนห้าตอนไม่เกินแปดตอนอะไรเงี้ยคิดว่าสามารถทำได้
เออ
ก็ต้องลอง manage เวลาแค่ขอไม่เสาร์อาทิตย์ก็ได้ค่ะ เพียงแต่แค่ว่ามันพอเราไม่ได้เป็นให้คิวใหญ่ในกองละครอ่ะเขาก็จะแอบยากที่จะแบบที่จะเป็นเราอะไรเงี้ยนึกออกปะก็เข้าใจทุกฝ่ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดต่องานมาดีใจ
แต่คุณผู้จัดก็ยังคุณผู้จัดก็ยังแบบเรื่อย
ติดต่อมา
ก็ยังติดต่อ
ติดต่อก่อน
ก็ยังติดต่อมาใช่
ติดต่อแล้วก็ตามด้วย
ก็ติดตามด้วยก็ขอเวลาอีกสักปีหนึ่งอะ
อา
ปีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าน่าจะน่าจะได้กลับไปทำงานจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมีคำว่าหมดไฟไหม
เกรซอะเคยหมดไฟในวงการบันเทิงไปหลายรอบแล้วคุณแม่ เพียงแต่ว่าคนก็ยังไม่รู้ ตอนนั้นคำว่า burn out มันยังไม่ได้แบบเป็นศัพท์ที่แบบว่าหลาย
เออ
ๆ คนเข้าใจแล้วคลิกว่ามันคืออะไร ฉันทำงานมาแบบ ยี่สิบเอ็ด ปีอะมันก็มีช่วงที่แบบหยุดหยุด down down โอ๊ยมีกำลังกลับมาละ เหนื่อยเหนื่อย down down ท้อๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่เราเลือกทางตัวเองแล้วว่า
เออ
เราจะปูอะคือเกรซมีเป้าที่ใหญ่กว่านั้น
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเวลามันมีเท่ากันอะแล้ว multitask ไม่ได้ขนาดนั้นในการที่จะแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะเรียนอย่างเดียวเลย แล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพจริงจังอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวคงจะได้เห็นกันอีก สองสาม รายการนะจ๊ะ
อ่าเห็นไหมล่ะลุยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ลุยเลย
เออ
พวกเธอด้วยนะจริงๆ
อุ้ยได้
ไปหาเรียนอะไรไปหา
ต้องหาหา หาเรียนเพิ่มเนาะ
ไป หาเรียน
เรียนอยู่ค่ะ
<laughs> เออ หาทำอะไรเพิ่มอาชีพเดียวมันไม่พอแล้วว่า
ใช่ทุกวันนี้หกเจ็ดเนาะทุกคนก็อย่างนี้
น่ากลัวมาก อื
อ่าฮะ
ม
โอเคนะขอบคุณมากค่ะ
โอเคจ้า ได้ค่ะ ตรงนี้ได้เลย อย่างนี้ได้เลย
ยกนี้เขาแบบอย่างนี้กันหมดแล้วเนาะ
เออ บังอยู่ ได้ค่ะ